ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ พามาชมกันต่อครับ นี่เลยนะ ขนฟางนะครับเหมาทุกฟางนะครับผม เรียกใช้บริการได้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ ยังหาลูกน้องหรือว่าหารถขนไม่ได้นะครับผมมี มีพนักงานแล้วก็มีรถรองรับอีกเยอะนะครับ ถ้าสนใจเนาะ เขตโพกสัง โพกสังศรีตระกูลนะครับผมใครสนใจนะครับ หาคนงานไม่ได้ติดต่อมานะครับ มา ตัวนี้ก็เกี่ยวเมื่อวานนะครับผมเกี่ยวเมื่อวานวันนี้มาอัดนะครับ ก็จริงๆเจ้าของไม่มีวัวนะครับแต่น่าจะ อัดไว้ทำกำไรต่อนะครับผมเพราะว่าฟางสวยมากนะฟางเป็นฟางนาปรังนะครับผมก้อนเริ่มเทิมเลย นี่นะครับผม เจ้าของน่าจะเอาไว้ขายต่อนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าขายกี่บาทนะครับผม นี่ นี่ก็นู่นนะรถอัดนะครับผมก็ดินก็แฉะพอสมควรนะผมอัดยากหน่อยๆแหละ จะว่าหน่อยๆก็ไม่หน่อยนะก็น่ามากยากพอสมควรนะผม มานี่นะครับ เหมา ตอนนี้มากันสามคนนะครับทีมงานนี้ เมื่อเช้านี่ไปขุดปุ๋ยนะครับก็ไปกันสามคันนะครับ สามคันสี่คนไปขุดปุ๋ยนะครับ ส่วนมาตอนนี้ก็สามคันสามคนนะครับมาขนฟางนะครับแล้วก็ ยังมีเหลืออีกนะครับที่ที่บ้านนะครับผม ทีมงานนะ งานเยอะก็มาหลายคนนะครับงานน้อยก็แบ่งกันไปนะครับผมคนละทิศคนละทางนะ ไป ถ้าเป็นยางดอกก็จะดีหน่อยนะครับผม รวงอะไรนี้ รวงตวง รวงกระดาม ผู้ปูนะครับผู้ปู เดี๋ยวจะเอาไปทอยให้กับของพี่หนิงนะครับ ของนายหน้ากิติมศักดิ์ของเรานะครับผมโน่นเลยนะ อ่า ช่วย แหม เสียดายนะผมเงินเอาไป ทำรถนะถ้าไม่ทำรถผมจะไปซื้อยางบ้างแอลมาใส่นะครับ น่าจะจ้าบเลยนะ บ้างแบบโตๆหน่อย เลยไปเลย โอ้ท่อนี่ ทรงแปลกๆนะผมยิงไปข้างหน้านะครับ อ้าว ก้อนใหญ่ พี่นิ้งเอากี่ก้อนนี่
โอ้ไม่เยอะแล้วฟางจะหมดแล้ว แต่ตอนนี้เพิ่งก็ทับบอลกับพ่อ ใช่ไหม
เจ้าของเขาได้มาดูไหม
ไม่มีแล้วเกี่ยวข้าวเขายังไม่มาดูเลย
<laughs> เขาเอาไปขายก้อนเท่าไหร่รู้ไหมนี่
สี่สิบห้าสิบวะ
บอก ฟางสวยนะครับ เดี๋ยว รอดูรายละเอียดนะครับผมเผื่อว่ามีราคาว่าเขาขายเท่าไหร่นะครับฟางสวยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาแล้วกัน เนี่ยขายของให้เขาอีกแหละ
ไอ้ของอีกแล้ว ไม่มีเปอร์เซ็นต์
<laughs> ขาย <laughs>
ไอ้ของฟรี
ขายของฟรีไม่เป็นไรนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า แต่ถ้ามีมาก็ดีใจเหมือนกันแหละใช่ไหมพี่นิ้ง
เออสุดยอด
<laughs> อ้าวโอ้ อะไรนี่ไปทำตอนไหนนี่ไม่ได้ดูเอาด้วยนี่
โอ้
สีม่วง
สีเหลือสีเหลือ
อ๋อสีเหลือ
รุ่นนี้รุ่นสีเหลือ
ใครจะมีคน
มีแต่คนทำเหลือเสร็จกูหมด
ทำสีว่าสีเหลือ คนจะทำกี่ครั้งเก็บไปหมด
<laughs> สีทองสีเหลืองบอกสีเหลืองสีม่วง ขาวไอ้ขาวนี่คือรองพื้นใช่ไหมแต่ว่ามันหมด
เออคนเลยเลยแหละ
<laughs>
ตอนนี้มันเหลือ
สีเหลืองนะครับ โอเดนรอยยี่นะครับผม หาตัวจับยากนะคันนี้นะครับ
เอา
เอา นู่นนะรถอัดก็ฟรีล้ออยู่นู่นนะครับผม
นี่ดูบอก
<laughs> อ้าวเข้าไปไว้ที่ไหนก็ดังที่สนโยคาบ่
นั่นแหละ ดังปลา
ไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับผมแต่สวยมากก้อนรถอัดใหญ่นะครับไม่ใช่คูโบต้านะครับ
หนักขนาด
<laughs> หนักด้วยนะครับคนยกบอกว่าหนักนะครับเฮ้ยเราต้องเชื่อเขานะ
มันเปียก
<laughs> โอ้แต่ฟางสวยนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่เลย อัดไว้ขายนะครับใช่ไหมพี่นิ้งเขาอัดไว้ขายแล้วเนาะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่มีวัวนะครับ
น่าจะ เพราะว่าพี่น้องเขาแย่งกันเกินเขาตัดสินใจอัดขาย
อ๋อพี่น้องแย่งกัน
อืม
เจ้าของเลยตัดสินใจตัดขายถ้าจะให้อีกคนก็มันจะผิดอีกคนเนาะ
พิธีกร แก้ปัญหาง่ายๆ
<laughs> พี่นิ้งได้มานี่ไหมเมื่อคืน
ไม่
ไม่ได้มา
นึก
ตอนนี้ให้มามาหาหนูแรงอา ยืดมันไม่ได้ใช้งานนานนะ
<laughs> ยิงดีเซน่าตัวเองก่อน
ยืดยืด ยืดไปกับบรุอู้เสียดายนี่ ได้ตัวเดียวตัวเล็ก
นู้นะยิงตรงไหน
นี่โพลนี่แหละ เดี๋ยวคืนนี้มาแก้มือใหม่อีก
อะไรกันตัวนี้มันกลัวความสูง
<laughs> ยังเชียงด้วยนี่
คือเราเรามีเรื่อง
เมื่อเช้าเออไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อเมื่อวานพาไปดูขนปุ๋ยนะครับวันนี้พามาดูขนยูคาเออขนยูคาขนฟาง
เอ้าเลยแล้ว
โอ้เบรกอะไรอยู่ดีแท้ อ๋อแบตหมดนะครับผม สวยแล้วสวยแล้วไปครับเพื่อนๆคันหนึ่งนะครับขยับออกก่อน ฝนจะตกนะครับผมนี่เลยฟางนะครับผมสวยๆนะ ฟ้าก็ ร้องนะครับผมไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ ก็ภาวนาว่าอย่าให้ตกนะครับ ขอให้เสร็จงานก่อนเนาะ ส่วนรถอัดก็ติดนะครับผมติดลมแล้วรถอัดนะครับ ไม่เห็นล้อแล้วนะ <laughs> ไอ้รถเกียร์ว่ามาลากเอา <laughs> รถติดแล้วนน นี่นะครับ พี่เน่งจะไปบ้านก่อนบ่ ทีเก้าห้า พวกมาไม้เขาจะมาบ่
ไม่ได้ยิน
เอานะครับ รถอัดก็ติดลมแล้วนะครับนู่นเลย <laughs> โอ้ไม่เห็นล้อแล้ว โอ้ฟาง ฟางก็สวยๆเอานะผม เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับรถอัดไม่ได้นะเพราะว่า โซ่ขาด
รับก่อนไปอาจารย์
แล้วก็มาติด ติดลมอีกนะครับเดี๋ยวจะเอารถเกี่ยวไปลากนะผมก็ คงไม่ได้กลับไปถ่ายเอาเอาฟางลงนะ <laughs> ไป ฟางสวยมากนะครับผม นู่นอีก อ้าวยังไม่มานะครับคันนั้น